ถึงความปลาบปลื้มใจของครอบครัวเรานะครับสำหรับพิธีพระราชทานในวันนี้ครับผม
ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงสุดเลยนะครับสำหรับครอบครัวเมทะนีนะครับโอกาสนี้ก็ต้องก็ต้องบอกว่าต้อง
ครับ
กราบสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
อืม
นะครับที่ที่มีโอกาสนี้นะครับแล้วก็ทุกคนในครอบครัวก็พยายามทำเขาเรียกว่าเตรียมการอย่างดีนะครับแต่ก็แน่นอนว่าคงอาจจะต้องมีขั้นตอนที่ขาดตกบกพร่องไปบ้างนะครับก็ต้องกราบ
อืม ฮะ อืม
ขออภัยนะครับทุกท่านด้วยนะครับรวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติที่มาด้วยนะครับเพราะว่า
ครับผม อืม
บางทีมากันในกำหนดการในเรื่องเวลาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
นิดๆหน่อยๆนะครับใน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 ระหว่างวัน
ครับ ฮะ
ตั้งแต่เมื่อวาน
ครับผม
นะครับซึ่งเป็นวันสวดร้อยวันนะครับรวมไปถึงวันนี้ด้วยนะครับก็ก็ก็ทุกคนก็พยายามทำเต็มที่นะครับผมครับ
เออ ครับผม ครับ ตลอดระยะเวลาสามเดือนที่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 ผ่านมานะคุณแม่แล้วก็ทางครอบครัวพี่อั๋นกำลังใจหรือว่าสภาพจิตใจดีขึ้นมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็ถามว่าในส่วนของลูกๆน่าจะ น่าจะไวกว่า
เออ
ไวกว่าคุณแม่
ครับ
นะครับแต่ก็แน่นอนครับเหมือนกันก็คือโชคดีตรงที่ว่าเราเราอยู่กันค่อนข้างใกล้ชิดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นกำลังใจต่างๆไม่ว่าจะมาจากทางลูกหรือทางทางเพื่อนๆของคุณแม่นะครับเพื่อนๆคุณพ่อนะครับหรือว่าญาติพี่น้องนะครับญาติสนิท
จ้ะ อืม ครับ ฮะ
นะครับที่ไปมาหาสู่กับกับกับแม่บ่อยๆเนี่ยก็เขาเรียกว่า
อืม
เจอหน้ากันแทบทุกวัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในในส่วนกำลังใจผมเชื่อว่าคุณแม่ดีขึ้นเยอะ
ครับ
นะครับแต่ก็โอเคก็ต้องมีบางช่วงที่บางบางบางทีถ้าก็อาจจะเป็นช่วงอยู่คนเดียวก็จะมีจะมีช่วงเหงาๆคิดถึงคุณพ่อบ้างก็
อา อืมครับ
ก็พามาเยี่ยมก็คือพามาพามาหาที่
ที่ที่วัด
ที่ที่วัดบ่อยๆนะครับก็ช่วยได้
เออครับ เออคุณแม่มักจะพูดถึงอะไรของกับถึงคุณพ่อบ้างครับเวลาที่ท่านแบบว่าคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม จริงๆต้องบอกว่าทุกอย่างเลย
อืม
นะครับเพราะว่าจริงๆเขาเป็นคู่กันมาตั้งแต่ตั้งแต่พวกเรายังไม่เกิด
ครับ
ถูกไหมฮะก็หกสิบกว่าปีนะ
จ้ะ
เรียกว่าเกือบจะทั้งชีวิตเลยดีกว่า
อืม
นะครับที่เขาอยู่ด้วยกันมาเพราะฉะนั้น เวลาที่ไปไหนหรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งที่เขาพูดบ่อยก็คือบางทีเขาไม่ค่อยอยากไปไหน
อืม
เพราะว่าไปที่ไหนก็แล้วแต่เขาไปกันเป็นคู่ตลอด
เออ
นะครับแล้วพอต้องไปคนเดียวเขาก็มีความรู้สึกว่าไปตรงนู้นก็ไปด้วยกันไปตรงนี้ก็ไปด้วยกันไปที่ไหนก็ไปด้วยกันมาตลอด
อืม อืมครับผม
คือตอนนี้ตั้งตั้งแต่ต้องบอกว่าตั้งที่ที่ที่ทำอยู่นะครับก่อนหน้านั้นแล้วด้วยซ้ำไปก็คือพอพอพอท่านเริ่มมีอายุกันมากแล้วเนี่ยก็จะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคนหรือสองคน standby
อืมอืม
อยู่ใกล้ๆอันนี้เราอันนี้เราทำกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็พอพอคุณพ่อเสียก็ก็เรียกได้ว่ารวมตัวกันมากขึ้นหน่อย
อะฮะ
บ่อยขึ้นหน่อยจะพยายามจะพยายามทำให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
บ่อยขึ้นหน่อย ครับผมอืม
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ลูกๆทำอยู่นะครับก็
อืม
ยังดีที่มีหลาน
อืม
นะครับหลานอยู่เมืองนอกก็จริงแต่โอเคก็มีมีบินกลับมาเยี่ยมคุณย่าบ้างอยู่คุณย่าบางทีก็ก็เท่าที่เวลาเขามีนะครับอย่างอย่างอย่างงานคุณพ่อวันนี้ก็เป็นเป็นหลานคนลูกชายผมนะครับก็เป็นหลานก็บอกว่าหลานคนเล็กนะครับบินมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะก็ให้อยู่คุณย่า
อืม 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 อืมครับผม
นะครับก็ก็ ผมเชื่อว่าของอย่างเงี้ย เป็นกำลังใจสำคัญ
ครับเออ
นะครับแล้วก็แล้วก็นอกเหนือไปจากลูกก็คงจะเป็นหลานที่เป็นกำลังใจที่ที่ดีสำหรับคุณย่า
เพื่อนพ้องเจกหรืออะไรดีไหมครับสำหรับแบบว่าที่จะทำให้คุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยเออ
นะครับ <laughs> อ๋อ เอ่อยังไม่ได้พูดถึงขั้นนั้นขั้นนั้นนะครับแต่ก็คงคงอาจจะมี
เออ เออ
เป็นไปได้นะครับอาจจะปีละหนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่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 อาจจะทำกันขึ้นมาแต่ว่าถามว่าตอนนี้เราเราเรายังไม่ได้ไปถึงขั้นนั้น
เออ เออ เออ
เราขอให้งานตรงนี้เสร็จเรียบร้อยก่อน
เผื่อมีพิพิธภัณฑ์เผื่อมีอะไรแบบจัดแสดงอะไรเงี้ยงั้นเดี๋ยว
อ่าอะไรอย่างนั้นนะครับคือคือเชื่อว่าผมอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่คุณพ่อมีก็คือแฟนคลับที่เหนียวแน่น
ครับเออ
นะครับอย่างวันนี้อย่างวันนี้เมื่อวานตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับบรรดาแฟนคลับคุณพ่อคนที่รักคุณพ่อนะครับที่ที่แทนตัวเองว่าลูกๆเรียกพ่อว่าพ่ออย่างเงี้ย
อืม อืม
เขาก็มาช่วยกันจัด เป็นต้องบอกว่าเป็น นิทรรศการเล็กๆนะครับมีโปสเตอร์หนังมีใบปิดหนังเอามาปิดไว้สำหรับศาลานี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ก็จะได้เห็นว่าโอเคก็ความเหนียวแน่นตรงนั้นก็ยังอยู่นะครับก็โปรเจกต์อะไรแบบนี้อาจจะเกิดระหว่างระหว่างกลุ่ม
อืม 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 เออ
เอฟ ซี กับ
ครับ
กับกลุ่ม
อืม
ครอบครัวนะครับญาติสนิทครอบครัวก็เป็นไปได้ครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ยังไม่ได้คุยอะไรกันมากครับ
ครับ เออ ครับ อ่าฮะเออเดี๋ยวขออนุญาต
ต้องบอกว่าอย่างนี้คือสิ่งที่สิ่งที่คุณแม่บ่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือคุณพ่อยังไม่ได้มาหาคุณแม่
เออ
อ่าอันนี้เขาก็จะบ่นเกือบทุกวันเอ๊ะทำไมเดี๋ยวไปเข้าฝันคนนู้นเดี๋ยวไปเข้าฝันคนนี้ไม่มาแต่ผมเชื่อว่ามาทุกวันแหละแต่ว่ามาแล้วไม่บอกแม่มากกว่า
<laughs> ครับ เออเออ
เพราะรู้ว่าถ้ามาแล้วบอกแม่เดี๋ยว
เดี๋ยวจะแตกการใช่ไหมเออตัวพี่อ่านรู้สึกเองบ้างไหมเวลาอยู่บ้าน่
เดี๋ยวมีอาการอ่านะครับ อาคือด้วยความที่ผมผมก็อยู่เขาเรียกอะไรอยู่กับเขาแทบจะ
ตลอด
ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ความรู้สึกเวลาเดินไปตรงไหนในทุกทุกส่วนของบ้านก็ยังมีความรู้สึกว่าก็ยังพ่ออยู่
อืม เหมือนมีท่านอยู่ตลอดอืม
ใช่ครับ คือถามว่าต้องจำเป็นต้องฝันถึงไหมผมไม่ได้ผมไม่ได้เชื่ออะไรแบบนั้นนะครับแต่เชื่อว่าสิ่งที่เราคิดถึงหรือว่าเราลึกถึงเนี่ยก็ก็ก็น่าจะพอ
อืม ครับ จากครับครับพี่อ่าน
นะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่า ท่านก็เป็น บุคคลที่เรียกได้เป็นเป็นแบบอย่างให้กับให้กับหลายๆคน
อืม
นะครับไม่เฉพาะคนในครอบครัวนะครับแบบอย่างให้กับคนในวงการนะครับแบบและไม่ใช่วงการเดียวนะครับวงการบันเทิงวงการอะไรก็แล้วแต่นะครับในโดยเฉพาะในเรื่องของความความความจริงใจความซื่อสัตย์นะครับแล้วก็ความเขาเรียกอะไรความมีวินัยความกตัญญูรู้คุณก็เรียกได้ว่าทุกอย่างเท่าที่ผมเห็นนะเท่าที่ผมสัมผัสได้นะครับก็คุณพ่อก็ทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีที่ติ
อืม ครับ อืม ฮะ ครับอืม
นั่นก็เป็นตัวอย่างที่ดี
ครับ
ก็น่าจะเพียงพอ
เออส่วนในความภูมิใจในการที่เกิดเป็นลูกสมบัติเมทะนีสำหรับพี่อันล่ะครับ
แน่นอนครับก็ถามว่าภูมิใจไหมผมเชื่อว่าลูกทุกคนเกิดมาก็ต้องมีความภูมิใจในคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้ว
เออ อืม
นะครับแต่ว่าในฐานะที่คุณพ่อเราคือสมบัติเมทะนี
อืม
อ่าอ่าเป็นพระเอกอันดับหนึ่งนะครับเป็นเป็นพระเอกตลอดกาลที่เขาเรียกกันนะครับก็มีส่วนช่วยทำให้ให้พวกผมแล้วก็น้องๆมีวันนี้
ครับผม ครับ
นะครับโดยที่ไม่ต้องเขาเรียกอะไรพวกเราใช้ ชื่อเสียงของคุณพ่อเป็นทางลัดจะว่าอย่างนั้นก็ได้
อืมครับ
นะครับเพราะว่าทุกคนรู้จักพ่อ
ครับ
ถามว่าทางลัดคืออะไรก็คือหนึ่งคือพอเขารู้ว่าเป็นลูกพ่อเนี่ยเขาก็จะมีความ ความรักความเมตตาความเอ็นดู
อืม ครับ
อ่า
เออครับผมโอเค